สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ Chua Mong Bin by Aor วันนี้นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงนะคะความประทับใจที่เราได้ใช้น้ำยาล้างจานนะคะ ซึ่งเป็นน้ำยาล้างจานของ แอมเวย์โฮม ดิชดรอป นะคะ ขวดนี้นี่เองนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาเล่าให้ฟังว่าเอ้ยเราประทับใจอะไรตรงไหนในผลิตภัณฑ์ตัวนี้ผ่านคอนเซ็ปต์ห้าปอของบริษัท แอมเวย์ นะคะ วันนี้นะคะเราไม่มีการสาธิตนะคะ เพราะว่าคลิปในการสาธิตน้ำยาล้างจานเนี่ยท่านสามารถที่จะไปหาชมได้เยอะนะคะ มีคนสาธิตไว้เยอะแล้วเนาะวันนี้ก็มาเริ่มกันที่ปอที่หนึ่งกันเลยนะคะอ่ะปอที่หนึ่งไปยกห้านิ้วทำไมปอที่หนึ่งนะคะปอที่หนึ่งเนี่ยก็คือประโยชน์นะคะ ประโยชน์อ่ะน้ำยาล้างจานล้างถ้วยได้ไหมล้างหม้อได้ไหม ล้างส้อมล้างกระทะได้ไหมล้างได้หมดนะคะนี่ก็คือประโยชน์แต่ถามว่าอันอื่นนะล้างได้ไหมอันอื่นก็ล้างได้นะคะอื่นก็ล้างได้แต่ทีนี้ประโยชน์ของเขาอีกอย่างหนึ่งก็คือสามารถล้างผักผลไม้ได้ด้วยนะคะทำความสะอาดพวกผักผลไม้เนี่ยได้ด้วยนะคะแล้วก็ปอที่สองนะคะก็คือ ประหยัด พอประโยชน์เสร็จมาประหยัดเลยนะคะประหยัดยังไงนะคะประหยัดตรงที่ว่า แอมเวย์โฮม ดิชดรอป ขวดนี้นะคะเป็นสูตรเข้มข้นนะคะเป็นสูตรเข้มข้นดังนั้นเนี่ยเวลาใช้งานนะคะเราต้องมีการผสมกับน้ำก่อนนะคะแล้วค่อยไปใช้งานซึ่งการผสมเนี่ยเราก็ไม่ต้องคิดเองนะคะเพราะเขาออกแบบมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะก็จะมีขวดแบ่งขวดผสมแบบนี้นะคะอ่าขวดแบ่งขวดผสมแบบนี้นะคะโดยเขาจะมีปริมาณระบุไว้ให้เนาะตั้งแต่อัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งต่อสองต่อสามต่อสี่และก็ต่อห้านะคะ ซึ่งโดยปกติแล้วนะคะถ้าบ้านไหนที่ ไม่ได้ทำกับข้าวหรือไม่ได้ทำแบบเบเกอรี่หรืออะไรที่มันมีคราบมันเยอะๆนะคะก็ใช้ปริมาณอัตราส่วนที่หนึ่งต่อห้านะคะหนึ่งต่อห้าแต่ถ้ามีความมันเยอะหน่อยนะคะเราก็จะ ลดมาอาจจะเป็นหนึ่งต่อสี่หรือหนึ่งต่อสามนะคะตามความมันเนาะของภาชนะที่ท่านใช้นะคะซึ่งขวดตัวเนี้ย มีปริมาณหกร้อยมิลลิลิตร นะคะหกร้อยมิลลิลิตร เนี่ยเราเติมน้ำมาถึงขีดตรงนี้อันนี้ยกตัวอย่างที่หนึ่งต่อห้าเนาะเติมมาถึงขีดสีฟ้าตรงนี้นะคะเสร็จแล้วก็เติมน้ำยาล้างจานขึ้นมาที่ จนครบตรงนี้นะคะแล้วก็เขย่าเบาๆนะคะหนึ่งขวดตรงนี้นะคะอ่ะ หนึ่งขวดนี้นะคะหนึ่งขวดลิตรนะคะไม่ใช่หนึ่งขวดนี้นะคะหนึ่งขวดลิตรนี้นะคะสามารถที่จะผสมน้ำแล้วนะคะได้ขวดแบ่งตัวนี้เนี่ยสิบสองขวดนะคะอ่าสิบสองขวดถ้าโดย ปกติส่วนตัวนะคะที่ใช้อยู่ที่บ้านเนี่ยด้วยความที่ว่าไม่ได้อยู่กันหลายคนนะคะอยู่กันแค่สองคนก็ ขวดนี้เราก็ใช้กันหนึ่งปีนะคะไม่ไม่ใช่ว่าไม่กินข้าวใช้ถ้วยใช้จานอะไรแบบนี้ไม่ใช่นะคะคือจะบอกว่าเขาประหยัด อันนี้ก็คือปอที่สอง ส่วนปอที่สามนะคะประสิทธิภาพ ประสิทธิภาพของเขาเนี่ยด้วยความที่ว่าเป็นสูตรเข้มข้นนะคะเวลาขจัดคราบเนี่ยเขาจะขจัดคราบแบบยกคราบออกจากภาชนะ อ่ายกคราบออกจากภาชนะยังไงวันนี้แค่ฟังอาจจะไม่เห็นภาพนะคะ ก็ไปเสิร์ชดูนะคะการสาธิตนะคะจะเห็นภาพชัดกว่านี้นะคะเนาะอ่ะแล้วก็ปอที่สี่นะคะก็คือปอปลอดภัยนะคะปลอดภัยยังไงนะคะปลอดภัยยังไงอันนี้เราไม่ได้พูดเองลอยๆนะคะว่ามันปลอดภัยหรือมันอะไรนะคะเรามี นี่ตัว เห็นไหมคะ ชัดหรือเปล่าไม่รู้เนาะ อ่ะก็คือมีตัวรับรองนะคะเป็นตัว BioQuest นะคะตัวอยู่ข้างหน้านี้เป็น BioQuest BioQuest เนี่ยก็คือเป็นสูตรเข้มข้นนะคะที่สามารถลดแรงตึงผิวและก็ย่อยสลาย ตามธรรมชาติได้โอ้เป็นไงล่ะคะสุดยอดรักโลกรักสิ่งแวดล้อมนะคะแล้วก็มีอีกอันที่การันตีด้วยนะคะก็คือตัวนี้ นี่ อันนี้เป็น Safer Choice นะคะตัวนี้ก็คือได้รับการรับรองนะคะจากสำนักงานคุ้มครองสิ่งแวดล้อมสหรัฐอเมริกาเนาะเราถึงได้ตัวนี้มาเพราะว่าผ่านการทดสอบแล้วเรียบร้อยนะคะฉะนั้น ปลอดภัยแน่นอนนะคะทิ้งลงแม่น้ำลงคลองไม่ต้องรู้สึกผิดนะคะปลาไม่ลอยขึ้นมาตายแน่นอนนะคะเนาะแล้วปอสุดท้ายนะคะจะบอกว่าแบบ love มากนะคะ love ยังไงก็คือเป็นปอที่เขาบอกว่ารับประกันความพอใจรับประกันความพอใจเนี่ย คุณเคยไหมคะเวลาที่ไปซื้อสินค้ามาสักอย่างแล้วคุณมาใช้แล้วมันไม่ถูกธาตุกันอ่ะมันไม่ถูกธาตุกับเราอ่ะแล้วเราก็ไม่สามารถเอาไปคืนได้คืนไม่ได้แล้วเราทำไงคะก็ทิ้งทิ้งแล้วทำไงมันไม่มีใช้ก็ต้องซื้อใหม่พอซื้อใหม่ปุ๊บค่าใช้จ่ายสองเท่าถูกต้องไหมคะแต่ตัวเนี้ยถ้าคุณซื้อมาแล้วคุณไม่พอใจมันไม่ถูกธาตุกับคุณคุณก็เอาไปคืนนะคะแล้วเขาก็คืนตังค์ให้เราได้ด้วยนะคะโอ้โห love มากนะคะดังนั้นเนี่ย มันเลยเป็นการตัดสินใจง่ายๆนะคะที่ทำให้อ้อเนี่ยได้ทดลองใช้ผลิตภัณฑ์ ดิชดรอปส์ ตัวนี้นะคะเพราะปอสุดท้ายนั่นเองนะคะเรื่องราวของห้าปอก็จบลงไปแล้วนะคะถ้าใครที่เห็นว่าเป็นประโยชน์นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็เชิญชวนนะคะให้คนที่ท่านรักนะคะได้เห็นคลิปวิดีโอนี้นะคะเผื่อข้อมูลดีๆในการตัดสินใจนะคะวันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวเจอกับ Chua Mong Bin อี พี ถัดไปจะมาคุยเรื่องผงซักฟอกซึ่งเป็นความประทับใจอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ